สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูบทวิเคราะห์สำหรับราคาทองคำประจำวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมถึงวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก่อนอื่นให้เรามาดูกันก่อนนะครับว่าอาทิตย์ที่ผ่านมามีความเคลื่อนไหวของราคาทองคำอย่างไร ในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ราคาทองคำก็อยู่ในโซนนี้ครับ หลังจากนั้นก็มีการเคลื่อนไหวช่วงวันอังคารที่ก็ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวที่มีนัยสำคัญอะไรนะครับ ก็จะเป็นการเคลื่อนไหวที่ยังอยู่ในโซนนี้ ซึ่ง ก็เป็นตัวเลข Flash พี เอ็ม ไอ นะครับ ทั้งสองตัวออกมาในวันจันทร์ แล้วก็ตัวเลข Consumer Confidence ออกมาในวันอังคารนะครับ แต่แล้ววันพุธก็มีการประกาศตัวเลขสำคัญนะครับ ของการประชุมเฟด เป็นตัวเลขการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับ ผลออกมาก็คือขึ้นจาก ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ มาเป็น ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เฟดเพิ่มดอกเบี้ยปรับขึ้นมาอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แทนที่ทองคำจะลงนะครับ ก็กลับมายืนเหนือเส้น หนึ่งเก้าหกสาม แล้วก็แรลลี่ขึ้นไปทดสอบแนวต้านสำคัญของเรานะครับ ที่ หนึ่งเก้าแปดห้า ไม่ผ่านก็หมายถึงว่ายังไม่มีการยืนยันขาขึ้นอย่างเป็นทางการนะครับ ก็เป็นแค่การ break trend line เส้นนี้ขึ้นไปเท่านั้นนะครับ จากภาพก็มีโอกาสที่จะปรับฐานลงมาได้ถึงแนวรับที่เราให้ไว้ครับ ก็ประมาณ หนึ่งเก้าสามสอง หรือ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ โซนนี้ หลังจากนั้นก็มีตัวเลข จี ดี พี ที่ประกาศในวันพฤหัสตอนค่ำนะครับ ผลออกมาค่อนข้างดีกว่าตลาดคาดครับ ตลาดคาดไว้ หนึ่งจุดแปด ตัวเลขออกมา สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้ทองคำจากเดิมที่อยู่ที่โซน หนึ่งเก้าแปดห้า ถูกทุบลงมาที่โซน หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ แนวรับของเราในคราวเดียวเลยครับ เป็นแท่งเดียวยาวลงมาเลยนะครับ ก็หลังจากนั้นก็มีตัวเลขที่ออกมาในช่วงวันศุกร์คละเคล้ากันไป ก็ทำให้ราคาทอง rebound กลับไปที่แนวต้าน หนึ่งเก้าหกสาม โซนนี้ ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาราคาทองคำก็มีการเคลื่อนไหวในลักษณะประมาณนี้ครับ ก่อนที่เราจะไปวางกลยุทธ์การเทรดให้เรามาดูภาพรวมในกราฟ Day ก่อนนะครับว่าภาพรวมของราคาทองคำมีการเคลื่อนไหวอย่างไรบ้าง จะเห็นได้ว่าผมยังใช้ตัวเลขเดิมนะครับในการกำหนดกลยุทธ์ทองคำไม่ว่าจะเป็นราคาที่แนวรับตั้งแต่ หนึ่งหกหนึ่งหก จนมาถึงโซนที่ตลาดทำไฮที่ สองศูนย์แปดศูนย์ แล้วก็ตลาดปรับฐานลงมาโซนนี้ที่หลุดแนวรับที่เป็น trend line จาก หนึ่งหกหนึ่งหก มา หนึ่งแปดศูนย์เจ็ด แล้วก็ที่ทำแนวต้านสำคัญไว้ที่ หนึ่ งเก้าแปดห้า แล้วผมให้แนวรับโซนนี้ไว้ที่ หนึ่งเก้าสามสอง ก็ยังจะเป็นตัวเลขชุดเดิมเหมือนเดิมตลอดนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราเห็นในเวลานี้ก็คือว่าราคาทองคำได้ break channel นี้ขึ้นมาได้ที่เป็นแนวต้าน trend line ขึ้นมาอยู่ในโซนวงกลมนี้นะครับ วงกลมนี้ ดังนั้นการสวิงขึ้นลงในโซนนี้ก็ถือว่าราคาทองคำก็ยังอยู่ในโซนของการปรับฐานอยู่นะครับ ยังไม่สามารถที่จะเบรก หนึ่งเก้าแปดห้า เพื่อ confirm การขึ้นยืนเหนือแนวต้านสำคัญเพื่อยืนยันการกลับตัวเป็นแนวโน้มขาขึ้นอีกครั้งนะครับ ดังนั้นการเทรดในกรอบเช่นนี้ สิ่งที่ควรทำก็คือเมื่อชนแนวต้านไม่ผ่านก็ปิดทำกำไรย่อลงมาหาจังหวะเข้า buy แล้วก็มี stop loss เพื่อจำกัดการขาดทุนไว้นะครับ หลักการก็คือเข้าตอนย่อเด้งกลับมาที่แนวต้านก็ปิดทำกำไรนะครับ กลยุทธ์การเทรดก็ประมาณนี้ครับ หลังจากเราดูภาพรวมในกราฟ Day นะครับ ให้เรามาวางแผนกลยุทธ์ของเราสำหรับกราฟ สี่ ชั่วโมงครับ หลังจากที่เราเห็นว่าทองคำได้เบรกแนวต้านที่เป็น trend line เส้นนี้ขึ้นไปได้แล้วนะครับ แล้วก็ขึ้นไปทำ high ชนต้านเดิมนะครับที่ หนึ่งเก้าแปดห้า ผมได้แจ้งไว้หลายสัปดาห์แล้วนะครับ แล้วก็มีการทดสอบ มีการปรับฐานลงมาขึ้นไปทดสอบใหม่ แล้วก็มีการย่อปรับฐานลงมาที่โซนที่แจ้งไว้ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ หรือ หนึ่งเก้าสามสอง โซนนี้ ซึ่งก็ยังไม่หลุดแสดงว่าการเบรกขึ้นมาตรงนี้ ก็ยังยืนยันว่าเป็นการเบรกเพื่อพยายามที่จะกลับมาเป็นขาขึ้นให้ได้นะครับ อย่างไรก็ดีสำหรับการปรับฐานนะครับ เราก็ควรดูอย่าให้หลุดเส้น หนึ่งเก้าสามสอง เส้นนี้ ตราบเท่าที่มีการย่อลงมาไม่ว่าจะย่อลึกแค่ไหนนะครับ ตราบเท่าที่ยังไม่หลุด หนึ่งเก้าสามสอง ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่เข้า buy ได้นะครับ แล้วก็มี stop loss เผื่อไว้สัก สิบ ดอลลาร์นะครับ ก็จุด stop loss ของเราที่ safe ที่สุดก็คือ หนึ่งเก้าสองศูนย์ ประมาณนี้นะครับ สิ่งที่เราควรทำในระหว่างที่ราคาทองคำอยู่ระหว่างกลางระหว่างแนวรับและแนวต้านนะครับ เมื่อราคาที่อยู่โซนกลางแบบนี้นะครับ สิ่งที่เราควรทำก็คือรอนะครับ ไม่ต้องทำอะไร สิ่งที่เราจะ take action ได้หรือสามารถที่เข้า order ได้เมื่อมีการทุบลงมา แล้วก็ให้เฝ้าดูนะครับ ถ้าไม่หลุดมีการดึงกลับ หรือการ sideway นะครับ ก็สามารถที่แหย่ buy เข้าไปได้นะครับ โดยที่เผื่อจุด stop loss ไว้เพื่อจำกัดความเสี่ยงนะครับ ก็ประมาณนี้ เมื่อมีการเข้า buy แล้ว ราคามีการ rebound กลับขึ้นไปที่โซนแนวต้าน อย่างเช่น หนึ่งเก้าหกสาม หรือ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ หรือ หนึ่งเก้าแแปดห้า เช่นกรณีนี้สิ่งที่เราควรทำก็คือปิดทำกำไรครับ take profit นะครับ ก็ปิดทำกำไรนะครับ แนวต้านจนกว่าจะมีการเบรกเส้น หนึ่งเก้าแปดห้า เพื่อยืนยันการกลับตัวจากขาลง หรือการปรับฐาน sideway ขาลงกลับมาเป็นขาขึ้น จังหวะที่ ราคาสามารถที่ยืนเหนือ หนึ่งเก้าแปดห้า ได้ก็เป็นจังหวะที่รอย่อแล้วก็สะสม buy ครับ สามารถที่จะ ดูภาพรวมในช่วงเวลานี้ว่าสามารถที่จะถือยาวถือ run trend ไปต่อได้ยาวๆได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในโหมดของการปรับฐาน ดังนั้นการเทรดก็คือเป็นการเทรดเพื่อทำกำไรระยะสั้นนะครับ ย่อลงมาที่แนวรับก็ใส่ buy rebound กลับไปที่แนวต้าน ก็ take profit นะครับ take profit ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจในช่วงอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับวันจันทร์นะครับ ไม่มีตัวเลขสำคัญอะไรสำหรับวันอังคาร ในช่วงเวลา สามทุ่มก็จะมีตัวเลข พี เอ็ม ไอ นะครับ Manufacturing แล้วก็ตัวเลขตำแหน่งงานนะครับ ช่วงเวลา สามทุ่มเช่นเดียวกันในวันอังคารสำหรับวันพุธก็จะมีตัวเลข เอ ดี พี Non-Farm นะครับ ที่จะออกมาในช่วงเวลาทุ่ม สิบห้า นะครับ วันพฤหัสก็จะมีตัวเลขการเรียกร้องสวัสดิการการว่างงาน แล้วก็ตัวเลข พี เอ็ม ไอ Service นะครับ ที่ออกช่วงเวลาหนึ่งทุ่มครึ่ง แล้วก็ช่วงเวลา สามทุ่มตามลำดับนะครับ แล้วก็อาทิตย์ที่ถึงนี้เป็นอาทิตย์สำคัญนะครับสำหรับวันศุกร์ช่วงเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ ก็จะมีตัวเลข Non-Farm Employment Change ที่จะออกมาเวลาดังกล่าว ก็ให้จับตาตัวเลขสำคัญในช่วงเวลาวันศุกร์เป็นตัวเลขที่จะทำให้ราคาทองคำมีความผันผวนอย่างมากนะครับ ขอให้ใช้ความระมัดระวังในการเทรดนะครับ สรุปกลยุทธ์การเทรดสำหรับอาทิตย์ที่ถึงนี้นะครับ เนื่องจากราคาเปิดมาวันจันทร์ก็อยู่ที่โซน หนึ่งเก้าห้าหก ก็เป็นโซนที่อยู่ในโซนแนวต้านนะครับ สิ่งที่เราจะทำก็คือก็รอครับ ก็ยังไม่ต้องทำอะไรรอให้มีการทุบลงมาที่โซน หนึ่งเก้าสามสอง หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ตราบเท่าที่ยังไม่หลุด หนึ่งเก้าสามสอง โซนนี้ก็ยังถือว่าเป็นโซนที่สามารถที่ buy ได้ เมื่อมีการ rebound เด้งกลับไปที่โซนแนวต้าน หนึ่งเก้าหกสาม หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ หรือ หนึ่งเก้าแปดห้า ก็ให้ปิดทำกำไรนะครับ ก็ take profit สำหรับโซนนี้ได้นะครับ แล้วสมมุติว่าถ้าไม่มีการย่อลงมาเลย เราจะทำอย่างไร สิ่งที่เราต้องทำก็คือรอให้มีการเบรกขึ้นไปนะครับ เบรกเส้น หนึ่งเก้าหกสาม หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ขึ้นไป แล้วก็รอดูจังหวะย่อก็เป็นจังหวะที่สามารถที่เข้า buy หรือถ้ามีการแรลลี่ขึ้นไปทะลุ หนึ่งเก้าแปดห้า ขึ้นไปในคราวเดียวก็รอย่อกลับมาที่โซนแนวรับนะครับ ก็เป็นจังหวะที่สามารถที่เข้า buy ได้ โดยที่จุดจำกัดความเสี่ยงของเรานะครับ ในโซนนี้ถ้ามีการย่อลงมาที่ Trend Line หรือโซนแนวรับ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ หนึ่งเก้าสามสอง นะครับ Stop Loss ของเราก็อยู่ในโซน หนึ่งเก้าส สองศูนย์ นะครับ Stop Loss ก็อยู่ในโซนนี้นะครับ เพื่อจำกัดความเสี่ยง ให้กับพอร์ตของเรานะครับ สำหรับอาทิตย์นี้ก็ประมาณนี้ ขอให้พรให้ทุกคนประสบความสำเร็จ เทรดมีกำไรใช้ชีวิตให้มีความสุข พบกันใหม่อาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ